โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @melotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย
Hey, hey, everyone! <laughs> The king has arrived!
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปมาเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ วันนี้ก็มารีวิวสกินของ Wukong สกินนี้เลยเนาะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมกันเนาะ มาดูสกินของ Wukong สกินนี้กัน ก็ไม่เล่นมานานมาก Wukong ก็ ค่อยๆจับๆไปแล้วกันเนาะ <laughs> ก็เราดูไปพร้อมๆกันแล้วกัน โอเคครับ ก็เก็บบูก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ได้เล่นนานแล้วลืม โอเคครับ นี่ โอ้ ถ้าโจมตีก็สวยนะที่จริง สำหรับสกินนี้เราว่ามันก็ใช้ได้เลยนะ นี่เน่ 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 <laughs> เจ็บไหม เจ็บไหม คงไม่มีใคร คงแบบว่าไม่มีแบบ ใครมาลาดนะ กลัวจังเลย ชุบ โอ้ ชุบ โอ้ โอ้ยสวยนะ เมื่อกี้สกิน เอ้ยไม่ใช่สกิน skill ชุบ ชุบ อุ้ยอุ้ยจะลาดปะเนี่ย อย่าลาดนะ ขอร้อง โอ้ยเราชอบที่มันทิ้งเงาสีม่วงไว้สวยมากเลยอะ เออ มันมาในธีมม่วงทองแล้วมันก็สวยดีอะ โอ้ใช้ได้อยู่นะ ใครสนใจก็ไปลองซื้อมาเล่นกันได้นะครับ <laughs> หรือว่าจะไปสุ่มก็ได้นะ กล่องละ9คูปองก็ไม่แพงหรอกมั้ง กล่องละ9คูปองอะแต่จะได้ที่ไหนก็ไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยูเอยูเอจะเข้ามาเหรออย่าเพิ่งเข้ามานะ
Pursue the enemy.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เรียกเหรอเรียกเหรอ เรียกเหรอเรียก อุ้ยวิ่งไม่ทัน อุ้ยหายไปไหนมานี่อุ้ยขอบคุณแวน เฮ้ยพระจันทร์สวยมากอุ้ยเลี้ยวมาอุ้ยหนีทันไหมเนี่ยอุ้ย
You have been defeated.
คิดว่าจะหนีทัน เละ โอ้ยเละเลยนี่เมื่อกี้มี ultimate หน่อยจะดีมากเลย โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
Retreat.
ฮึบฟื้นแล้ว นี่ปากกาสีทองมันก็เข้ากับ skin นี้กันนะ นี่ตอนแรกก็เป็นเลือกอยู่ว่าอันไหนเข้ากันอันนี้น่าไปดูเอฟเฟกต์วิ่งมาอันนี้น่าจะดูเข้าสุดแล้วล่ะ แล้วอุตส่าห์เปลี่ยนเอฟเฟกต์สังหารนะเป็นพระจันทร์ก็ดูเข้าดีนะ แต่อย่างที่ยังไม่เข้าก็คือเอฟเฟกต์ warp อะเราเป็นอะไรดารุมะมั้งที่มันกิ้งกิ้งไปไปมา อือ ฮึ ฮึนี่เนี่ย ปึ๊บออกอะไรดีออกนี่แล้ว ออกมั่วหมดเลยแฮะ เขาบอกเล่น Wukong พยายามเล่นอัตราคีเยอะๆมั้งเราก็โอ้ยยูเอะ คิดว่าจะเข้ามาทางนี้ อยากหวดสักป้าบ มาให้หวดหน่อยเร็วโอ้ยยูเอะอยู่ข้างล่างโอ้โหยูเอะเราไม่กล้าเข้ามาแล้วมั้งเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้ย เฮ้ยแวนก็โอเคนะเกมนี้ โอ้ skin อลิสก็น่ารักนะครับ แต่ถ้าได้เข้ากับชุดไอเนี้ยของอลิสในช่วงนี้ก็จะดีมากเลยที่เป็นซื้อในร้านค้าลดราคา 99 คูปองอ่ะก็จะเป็นแบบเซต ธีมนี้เนาะ ออกเป็นแนวจีนๆหน่อยหรือเปล่านะ โอเค ฮึบฮึบฮึบ ชุบ ที่จริงธีมจีนนึกขึ้นได้ <coughs> แวนก็มีธีมจีนนี่ที่เป็น skin ฟรีอุ้ยอุ้ยบวกกันแล้ว แต่ไม่ไหวอ่ะ น่ากลัวจริงๆเลยฮึบ ฮึบนี่ไง ออกนี่แล้วกัน อย่างน้อยก็ได้ออกวิ่งเร็วแล้ว เพื่อจะไปคิวง่ายๆขึ้นจะง่ายขึ้นจริงหรือเปล่านะ อึ๊บ นี่เนี่ย ฮึบ โอ้ทำไมฟอร์เรนไปป่าฝั่งนู้นแล้วล่ะ โอ้โดนเลียวมาแล้วไปช่วยทันไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหอยากไปช่วยเลยโอ้โหเลือดแค่นั้นไม่ไหวจริงด้วย
An ally has been defeated.
โอ้เมื่อกี้เห็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่กลับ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 โอ้ยไม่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 ไปไป โอ้โหไม่น่าเลยไม่น่าเลยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ยเหนื่อย หน้าแดงเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเขิน นี่เนี่ยเนี่ยปักโอเค รีบออกเถอะ เดี๋ยวปรากฏเอลซูมมาโดนแน่เลย น่ากลัวจริงๆเลย ฮึบฮึบฮึบ วิ่งวิ่งวิ่งแฮมทาโร่ไม่ใช่นี่ Wukong แฮมทาโร่ ปักโอ้ยชอบที่มันทิ้งเงาสีม่วงจัง เออ โอเค ชึบ แม่จริงถ้า passive มันก็เท่นะ โอ้ยโอ้อีกนิดนึงโอเค เนี่ยถ้า passive มันที่ตีก็ดูแรงมากเลยนะ ก็สำหรับ Wukong ก็ถือว่าโอเคนะ เจ็บไหมเจ็บไหม ฮึบบาง โอ้โอ้เจ็บ
I've got eyes and ears everywhere.
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย โอ้น่ะเอลสุน่ากลัวยังไม่ต้องมาละ จัดการเอลสุ ดี ยูเอะทำดีมากครับ เฮ้ยยูเอะโอ้ย จริงก็ไม่น่ารอดแล้วล่ะดูมานาเราด้วยไม่น่าพอ นี่ไงเราเอาดารุมะมา ติดขีความแรงขี โอ้ยกว่าจะได้ความแรงขีเยอะๆอีกยาวไกล วิ่งวิ่งวิ่ง เล่นเป็นป่าที่วิ่งกลับฐานบ่อยมากไม่ไหวแล้ว ฮึบปาก ฮึบ ชึบโอ้เจ็บไหมนี่เลย โอ้โอ้เดี๋ยวไปช่วยบนก่อน โอ้เร็วมากนี่เนี่ยโอ้ไม่มีอันติอ่ะถ้ามีอันติก็น่าจะต่อแหละ โอ้ยจังหวะไม่ค่อยดีเลยแฮะ อ้าวฟอร์เรนจะมาแย่งเหรอไม่ให้แย่งนี่เลย เอาเลยนี่เนี่ย ฮึบ ฮึบ ปัก ปัก ปักนี่แน่ในบูบับแล้วไปไหนกันมาเล่นเป็นเพื่อนเราหน่อย เหงาแหละมาช่วยหน่อยสิฟอร์เรนก็ได้มาเถอะ มาช่วยหน่อย ช่วยด้วย เย่ <laughs> มีคนมาช่วยแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ยูเอะเก็บดีไหม เฮ้ยอยากเก็บเงินนะ โอ้ยไม่โดนหรอก ไม่โดนเฮ้ยหลบได้2 ครั้งติดเลยแฮะไม่ธรรมดาเราเนี่ย <laughs> ชึบชึบชึบ อุ้ยตกใจคิดว่าโดนเอลสุจะโดน เฮ้ยนี่เนี่ย เฮ้ย นี่เนี่ย โอ้ที่จริงเขาบอกให้รีบออกอันนี้ เขาบอกมันต้องออกอัตราขีเยอะๆคือ นี่เนี่ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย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  ไปไหนกันหมดเนี่ย ultimate ก็สวยนะที่จริง skin นี่ถือว่าโอเคอยู่นะ โอ้ย จะบวกกันแล้วเหรอนี่มันมาช่วยตอนตรงนี้หน่อยช่วยเก็บ dark กันหน่อยเถอะ ช่วยเก็บ dark กันหน่อย ฮัลโหลอยู่ไหนกัน อ้าวอลิสเดินผ่านไปแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเก็บ dark ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่นาที dark จะไปแล้ว โอเค อย่างน้อยเราก็ได้ แอมทาโร่อุ้ย ตกใจ ตกใจ skill ของยูเอะ นี่เนี่ย
An enemy has been defeated.
ฮึบ ฮึบ โหไม่กล้าบวกเลยแฮะกลัวไปแจกจัง แต่จริงก็ต้องเข้าไปช่วยแหละ จริงทีมเราก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย แทบไม่โดนคิวกันเลยฮะ ใช้ได้อยู่นะ นี่เนี่ย นี่
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเป็นไงอลิสก็ตีป้อมแตกได้ไม่ธรรมดาป่ะล่ะ ฮึบ เราไปช่วยล่างไหม เฮ้ยอยากเก็บเอลสุมาก โอเคลงไปล่างก่อน โอ้ยมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เฮ้ยนี่เด็ปักโอ้ยอุ้ย โอ้ยนิดเดียวเอง อุ้ย โอ้ยอุ้ยเอลสุตกใจหมด อยู่ไหนมานี่ อุ้ย โอ้ยไม่ไหวโอ้ยจะรอดไหมเนี่ยรอดไหมอุ้ยมันเล็งอุ้ยเกือบตาย โห เกือบตาย ไม่หรอกเป็นเพราะว่าเป็น skin ใหม่เว้ยมันเลยแบบจะอึดเป็นพิเศษไม่พูดเล่นนะ เราเล่นเราเล่นเราเล่น
An enemy has been defeated.
ไม่จริง ดวงดีเมื่อกี้แค่ดวงดีเฉยเมื่อกี้เกือบตายแล้วว่าเอลสุโอ้โห
An enemy has been defeated.
เล็งแบบกะเชือด กะเชือดเราเลย อึบนี่เนี่ย ฮึบนี่นี่ ต่อต่อต่อ ฟาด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 อื้ออื้อเละเละ เอ้ย ไปไหนกันหมดออกมาคุยกันหน่อย เป็นป่าที่ไม่ได้ค่อยได้คิวเลย
An ally has been defeated.
อุ้ย เอลสูแม่นเหมือนกันนะเนี่ย ไปไหนกันหมดออกมาคุยกันหน่อย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเหยื่อของเรา อุ้ย โอ้ยเมื่อกี้เกือบเข้าใกล้ได้แล้วเกือบแล้ว เฮ้ย เหนื่อยเลย เราต้องไปเรียนรู้วิธีการเข้าใกล้ศัตรูให้มากกว่านี้นะเนี่ย โดนพัดออกตลอดเลย
Keep an eye on the tower.
อุ้ย ยังต้องเข้ามานะอย่าเข้ามา
Eye on the tower.
โอ้ยเละละไม่ได้ละหนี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 โอ้ยรอดอุ้ย เอลสูก็ขยันเล็งจังเลย ไม่ไหวไม่ไหว กลับอีกแล้ว โอ้ยทำอะไรไม่ค่อยได้เลยฮะ ชึบ ได้เหรอรู้สึกว่าฝั่งนั้นก็คือแบบเป็นตัวที่รักษาระยะค่อนข้างเก่งนะ อย่างยูเอะหรือเอลสุอย่างเงี้ยรักษาระยะเก่งมาก เรียวมาก็รักษาระยะโอ้รักษาระยะหมดแย่แล้วเรา ไม่ไหว ไม่เป็นไร skin สวยครับ skin สวยพอ อุ้ย กดมาลาดเอลสุซูมอยู่ปะเนี่ย โอเค เราลาดเองไม่ต้องเอลสุลาด เอ้ย ไหนกันออกมาให้ฟาดหน่อยสิ
Clear minions in Slayer Lane.
อุ้ย เอ้ยเข้าแล้ว มีใครมาช่วยหน่อยเอ้ยนี่เป็นไงภาพพระจันทร์สวยไหม โอ้ยเนี่ยไม่น่าเข้าไปเลยไม่เป็นไรหรอกได้คิวอย่างน้อยก็ได้คิว โอ้อีกนิดนึงยูเอะจะไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
แหมอีกนิด นึง อุ้ยอีกนิดนึงไม่โดน
Onslaught.
ไม่หรอกยูเอฝั่งเราก็เก่งด้วยแหละ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เฮ้ยตายคนเดียวเลยเหงาจังเอ้ยสองคนนี่ฮายาเตะก็ไปด้วย เฮ้ยไม่มีใครตายอ่ะเราตายคนเดียวเฮ้ยเศร้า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 ใจ โอเค ชุบปรากฏท้ายเกมโดนพลิก ประมาทจัด กลัวกลัวเหมือนกันนะโดนพลิกนี่เงิบเลยนะเศร้าเลย เฮ้ยไม่หรอกมั้งยูเอะเล่นดีอยู่นะ นี่เนี่ยนี่ ชุบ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  ไปไหนกันหมด นี่ฟาด ฟาดให้ฟาด ฟาด โอเค ฮึบฮึบฮึบไปไหนกันหมดนะ
An enemy has been defeated.
โอ้โหเก่งสุดยอด อลิสจริง skin สวยนะจริงอยากให้สลิไม่อยากให้อลิสมี skin ultimate โอ้โห อยากเข้าจัง
Team has destroyed a tower.
อุ้ยโดนด้วยเหรอ เมื่อกี้เหมือนไม่โดนนะแต่ก็ยังโดน งงเลย ไหนไหนก่อนปิดเกมขออีกสัก kill ได้ไหมขอสัก kill ได้ไหม อันนี้แล้วกัน จะได้ตีแรงขึ้น
The enemy tower.
ไปไหนกันหมด เนี่ยเราดักพุ่มเผื่อจะ มีใครโผล่มา
Your team has destroyed a tower.
จะมีไหม โผล่มาหน่อยเถอะเงาแล้วเฮ้ยยูเอะมา ปาบเนี่ยนี่ฟาดฟาดนี่ไปละหนีพอ
Enemy.
ได้คิวแล้วแบบไม่โดนคิว ได้คิวแบบไม่โดนคิวสักที <laughs>
Ultimate.
คงไม่มีใครมาช่วยเรามั้งดูจากสภาพแล้ว เต้นดีไหมเต้นรอ <laughs> นี่เนี่ย โอ้ เจ็บ เฮ้ยเอ้าว่าจะมาเก็บเอลสุซะหน่อย
An enemy has been defeated.
ไม่ทัน พอเร็วกว่า กลับ แต่จริงดารุมะก็ดูเข้าอยู่นะ ถ้าดารุมะเป็นสีม่วงนะก็จะเข้าแต่มันเป็นสีแดง ก็แอบเข้าตรงที่มันเป็นสีทองๆหน่อยมั้งนี่ไงอย่างท่าวิ่งอันนี้ก็เข้าอยู่นะ ฮึบฮึบ ฮึนี่ อ๋อ ทำไมดีอะไปป่วนปลาฝั่งนั้นไหมนี่ดูครับ นี่ คือเจ็บ เรามาช่วยแล้วโอ้โห ทีมเราก็เก่งเกินแทบไม่โดนคิวกันเลยมีเราโดนคิวคนเดียว เศร้า ชุบชุบชุบ โอ้ย อุ้ยตกใจ โอ้ยยูเอน่ากลัวมาก ระวังอยู่ต้องระวังยูเอให้ดีๆฮึบโอ้ยป้อมถูกทำลายแล้ว
Destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าเข้าจังเลย อ๋อเป็นอมตะไปแล้ว แต่ทีมนั้นไม่มีแทงด้วยหรอมั้งมันเลยดูแบบไอ้นี่แล้วทีมเรามันค่อนข้างเป็น damage เยอะเนาะ
Team has destroyed a tower.
อุ้ยเอลสุเหรอ แหมน่าเข้าไปฟาดสักหมัด โอ้ยฮายาเตะก็รักษาระยะเก่งเกิน
An ally has been defeated.
เข้าไม่ได้เลยแฮะ นี่ ฟาดหัว มาสิมา อุ้ย อุ้ยไม่โดนเลยเฮ้ยอภินิหารหลวงปู่เข็มหรือเปล่าแบบอาจจะช่วยอยู่ ตอนนี้เราห้อยพระหลวงปู่เข็มไม่ใช่พูดเล่นนะ <laughs> ไปไหนกันอุ้ยโหมันเล็งเราอยู่นี่เอง ผักเกลือ เฮ้ยไปไหนกันหมดไปไหนกันหมด นี่เนี่ยฟาดฟาดฟาดเก็บคิวได้ แบบไม่โดนฆ่าด้วยสุดยอด คิว เอ้ยเหนื่อย
Double kill.
ปัก double kill UA เก่งเกิน ตอนเล่น UA เดี๋ยวต้องไปเล่น UA แล้วบ้างแล้วล่ะทำไมฝั่งคนนั้นเล่นเก่งจังเราโอ้ยไม่ค่อยได้เล่นเลย UA ช่วงนี้ แต่ UA มันแรงนะจริง บางอันแบบครึ่งหลอดเลยแค่ skill เดียว แต่ต้องเล็งให้โดนมันก็ยากตรงเล็งให้โดนนี่แหละ
All enemy towers are down.
โอเค
More super minions will be deployed down the
จริงน่าจะปิด เกมได้ง่ายๆเลยนะเกมนี้หรือเปล่า
Your team has destroyed a tower.
เออ เดี๋ยวไปตีฟาร์มป่าเล่นๆรอ ชุบชุบ นี่เก่งเก่ง โอ้โอ้ จบเกมเลยก็ได้มั้งเนี่ยฝั่งนั้นน่าจะยอมแล้วมั้งเนี่ยดูจากสภาพ เออสงสารจัง ปิดเกมเลยไหมเนี่ยเอาให้จบเลยนิดเดียว โอ้โหอยากเก็บ UA จังเลย เฮ้ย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 พอพอ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย อ่ะปิดเกมไปเลยเดี๋ยวเราไปฟาร์มป่าเล่นๆ
Dominating.
<laughs> ยังไม่ทำไปฟาร์มเลย โอเคมาดูซิว่าใครได้ MVP เราเดาว่า UA ได้
Victory.
โอเคมาดูกันว่าใครได้ MVP
You're like an open book.
โอเคก็ตามคาดเนอะก็เป็นตัว UA ได้จริงด้วย เดี๋ยวมาดูในสกอร์ต่างๆแล้วกัน แต่ทุกคนเล่นโอเคหมดเลยนะ โอเค <laughs> ได้คะแนนไอ้นี่ต่ำสุดเลยฮะน้อยเลย โอเคครับเดี๋ยวมาดูพวกไอเทมในเกม อ๋อแวนออกเป็นเวทนี่เองแล้วดูรายละเอียดเพิ่มเติม โอ้ยเราเข้าน้อยจังเลยเอาเหอะแต่ UA สร้างความเสียหายเยอะเกินโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเคครับก็ skin ของ Wukong ก็ประมาณนี้เนาะใครสนใจก็ไปซื้อ skin ก็ได้นะหรือว่าจะแบบไปลองสุ่มดูก็ได้นะกล่องละ9คูปองเผื่อได้ก็ถ้าได้ที่กี่คูปองก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าใช้กี่คูปองถึงจะสุ่มได้ skin ของ Wukong นะ โอเคครับก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้ง2เจ้าด้วยนะเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเพราะใช้เพียงเลข OpenID เท่านั้นนะโอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย